ก็นี่นะคะมันก็จะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราลงมาเปิดอุ้ย ร้อน ตกใจหมด ตกใจหมดเลยทุกคน ที่ร้อนนะ มันมันพอมอ่ะ ใครอืมเปิดไม่ได้อ่ะคน มันร้อนจริงตากล้องเปิดให้หน่อยได้ไหม เอ้ย ไม่เอาเปิดได้หน่อยมันร้อนนะ เฮ้ยนั่นไงเปิดได้แล้ว เฮ้ยเปิด โห นี่มันเปิดไม่ได้ทุกคนแต่มันร้อนนะเฮ้ยได้แล้วเย้ ได้แล้วนี่นะ นี่ น่ากินใช่ไหม น้ำโค้กก็มีจ้ามา เรามากินกันเลยอิตาลากิมัส มันร้อนอ่ะคือมันร้อนนะทุกคน จ้ะ
รสชาติเป็นยังไง
ก็เหมือนหมาล่านะ แต่มันเผ็ดนิดนึง ถ้าใครอยากไปซื้อนะคะ เด็กๆอนุบาลสามอย่าเพิ่งกินก่อนเลยนะเพราะมันเผ็ดจริง เผ็ดนะเผ็ดกว่า กินพริกอีก นี่ถ้าใส่พริกลงไปเพิ่มทุกคน ไม่เอา มันเผ็ด เดี๋ยวเวลาถ่ายเสร็จเดี๋ยวเรา จะลองมาเปิดอันนี้ดูว่ามันยังร้อนอยู่อีกไหมนะ อิตาลักิมาส โอ้ยพี่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาดูกันเยอะๆเลยนะ ถ้าถึงหนึ่งล้าน จะซื้อมาเป็นหนึ่งร้อยสิบกระปุกห้ากระปุกนะ ลืมลืมลืมห้ากระปุก ถ้าใครมากดใจหนึ่งล้านคลิปและดูล้านวิว ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย